เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driving Empire กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะผมก็มีอัปเดตมาอีกหนึ่งอัปเดตนะครับผมเอ้ยอัปเดตเนี้ย ก็นับเป็น1อัปเดตนะครับผมก็คือมีรถใหม่นะครับผม2คันแล้วก็มีเหมือนจะเป็นโปรโมชั่นของการแข่งนี่นะครับใช่มันเป็นอย่างนี้นะครับผมก็คือเหมือนกับเกม Driver พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับ Driver นะครับผมจะมีอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมขอรับนี้ก่อนที่จะไปชมอัปเดตนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะฮะก็มาจุดพลุกันดีกว่าครับมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ครับผม5 4 3 2 1 กดครับเรียบร้อยโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับผมโอ้โหตอนนี้เราก็สามารถซื้อรถอย่างนี้ได้แล้วนะเซนโวนะเราก็เข้ามาดูได้เรื่อยๆนะผมว่ามีรถอะไรมานะครับผม19 ล้าน <laughs> นะฮะปึ๊บ อันนี้ McLaren GT นะครับผมยังไม่มีเลยนะ McLaren GT อ่ะโอเคนี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูอันใหม่เลยว่ามันเป็นยังไงครับผมแล้วเราค่อยมาดูรถกันนะเพราะว่ามันใกล้จะเต็มแล้วนะครับนี่นะพอเต็มปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นแมปมาเอา what ไม่ขึ้นวะ what the fuck งั้นไปดูรถกันก่อนดีกว่านะครับไปดูรถก่อนก็ได้ ทำ <laughs> ไมเต็มแล้วไม่ขึ้นมาเมื่อกี้งงกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคผมรถใหม่2คันนะครับผมก็คือคันนี้นะฮะนี่เป็นรู้สึกหูจะเป็น Aston Martin นะครับผมข้างหน้าเป็นแบบสกาโต้นะครับผมไฟก็เป็น DB11 โอ้โหแล้วก็เป็นแนวแบบว่าเป็นแนวแบบ touring ด้วยนะก็คืออย่างเงี้ยเป็นแนวอย่างนี้เลยนะครับผม <laughs> ก็สวยป่าวะอย่างงี้โหแต่เปิดได้ค่อนข้างจะเยอะนะเปิดได้ค่อนข้างจะสวยนะครับผม เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวใช้ได้อยู่ <laughs> แต่ว่าหลังมันดูตรงนี้มันดูเรียบๆยังไงไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่ผมว่าอาจจะเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วก็คันนี้ครับผมเป็นอะไรไม่รู้เลยนะครับผมเอาแบบมาจากอะไรไม่รู้นะแต่ว่ารูปทรงก็โอ้โหจะเปิดได้แบบเฮ้ยเปิดอันนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะโอเคเสียงก็นุ่มๆนะครับผมนิ่มๆนะฮะเฟี้ยวๆเลย <laughs> คันนี้เฮ้ยแต่มันก็ถ้าดูให้มันสวยมันก็สวยได้เหมือนกันนะคันนี้นะครับผมหูเรียกได้ว่าโคตรจะแบนละคันนี้ก็ราคาถูกๆแล้ว1.5 ล้านเองนะครับผม <laughs> นะฮะ1.5 ล้านโอ้อันนี้ก็โอ้หมดแล้วนะครับรถ limited ก็หมดไปที่เรียบร้อยขายไป 29,000 เองอะขายไป 29,000 คันเองนะครับแสดงว่าคนเหลือเล่นเริ่มเล่นน้อยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้คือรอตรงนี้มันขึ้นมาก่อนนะครับผมเมื่อกี้คือมันหายไปนะฮะ อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะงงนะครับผมสับสนวุ่นวายนะฮะโอเคครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ก็คือมันให้โหวตนะผมว่าเราจะเล่นด่านอะไรนะฮะเอาผมจะโหวตไปไฮเวย์แล้วกันนะครับผมด่านสั้นๆนะฮะโอเคครับผมรอโหลดเต็มผมไม่รู้ว่ามีใครโหวตหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันไม่ขึ้นเลขให้ดูด้วยหรือว่าไม่มีคนโหวตฮะโอเคครับผมแล้วมันก็จะให้เรากด go นะครับผมแล้วตัวเราเนี่ยก็จะเด้งไปที่ด่านไฮเวย์นะฮะนี่แล้วทุกคนก็จะแบบว่าเด้งมาเหมือนกันนะครับผมเป็นอะไรที่แบบเฟี้ยวมากนะครับ ลุงก็จะบอกว่า Race is starting นะครับโอเคครับตอนนี้เรารอนะครับผม <laughs> โปรโมชั่นใหม่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ไฮเวย์ก็คือยังไม่เริ่มเลยนะครับ ช่วงนี้ผมบอกเลยว่า Driving Empire ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเลยนะครับผม <laughs> ก็คือส่วนมากจะไปอยู่ที่ Driver มากกว่านะครับผม ก็คือถ้าแบบไม่มีอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยก็คือ <laughs> มันจะไม่ได้เลยนะครับ จะไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะฮะก็คืออยู่แต่ Driver เลยนะครับ Driving Empire ก็คือเข้ามาแบบเฉพาะตอนอัปเดตอะนะหรือว่านานเข้ามาทีนะครับผมคือมันไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ Driving Empire ยกเว้นแบบมาดูรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยเอา what ทำไมเราไม่เริ่มวะ what the fuck ไปด่านนี้ก็ได้ <laughs> อะไรวะงง เมื่อกี้ไม่เริ่มนะฮะ โอเคมาเราวาร์ปมาด่านนี้แล้วนะครับผมนะ ก็คือมันจะกระตุ้นให้เราแบบว่ามาแข่งกับคนอื่นได้แบบว่าดีขึ้นนะ ปกติเราต้องแบบรอคนใช่ไหมอันนี้มันก็กระตุ้นให้คนแบบกดเข้ามามากขึ้นเลยอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีนะ อันนี้ผมว่าดีนะครับผม เมื่อกี้มีคนตามหาผมนะ อันนี้ก็เราก็ขำไปหนึ่งกลุ่มนะครับ เอ้า โอ้โหลืมเปลี่ยนภาษานะ <laughs> What the fuck ลืมเปลี่ยนภาษา โอเคครับ เราแข่งกันก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้ครับ เราไม่สนอะไรแล้วครับผม <laughs> นะฮะวึบ400แล้ว ด่านนี้คือเป็นด่านที่ไม่ได้ง่ายมาก เอ้ย ไม่ได้ยากมากนะครับผม นี่ อันนี้คือตั้งใจครับ เมื่อกี้คือแบบตั้งใจชนนะครับผม ก็คืออยากเล่นท่าไงคืออยากหมุนไง หยอกหยอก <laughs> เอาจริงคือพลาดนะครับผม เบรกไม่ดีอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โอเคครับ เรากลับขึ้นมานำคันนั้นได้อีกรอบนึงนะครับผมปึ๊บ โอเค เราต้อง ตั้งสมาธิตั้งสตินะครับ โอเค ทางนี้ครับ ตรงยาวๆไป ยาวๆไปเลยนะครับ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะครับผม มีรถตามหลังหนึ่งคัน กดดันพอสมควรนะครับผม ถ้าเราอยู่ที่หนึ่งนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย รถคว่ำชิบหายละ รถคว่ำ <laughs> โอ้โห what the fuck อะไรวะ รถคว่ำนี่โอเคครับ รถต่อไป เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรปลิวไป ปุ๊บปุ๊บคงไม่ใช่คันหน้านะครับผม เมื่อกี้ไม่รู้มีใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่าปลิวไปแบบทางเนี้ย โอเค นี่คือการแข่งแบบโปรโมชั่นของอัปเดตใหม่นะครับผมก็มันก็เหมือนแข่งปกตินั่นแหละ แค่มันแบบอาจจะมีคนเข้ามาเล่นกับเราได้ <laughs> เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค เราเข้าไปที่81 วินาทีครับผม ก็คือเข้าที่ 2 นะฮะ โอเคผมสำหรับอัปเดต Driving Empire วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับผม แล้วก็เสื้อสวยมีหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม มีหลายสีหลายสไตล์เลยนะฮะ สุดท้ายนี้ครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Enjoy